วันนี้ก็มาถึงค่ะวันที่จะต้องเคลียร์คลิปเก่าๆก่อนที่จะมีคลิปใหม่ๆมาซึ่งมันเยอะมากไม่รู้ว่าจะตัดต่อชาตินี้เสร็จหรือเปล่า
เราไม่รู้
ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่สองคนสองหมวยกำลังจะเดินทางกลับไทย แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปที่เล้า
ถึงแม้ว่าเราจะนั่งชั้นประหยัดนะคะ แต่ว่าเราสามารถใช้บริการเราได้ เพราะว่าเราเป็นสมาชิกนะคะ
ระหว่างอยู่บนเครื่องสองหมวยก็เอาของเล่นออกมาเล่น
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาอ้อนดูทีวีนั่นเอง
นั่งมาได้สักพักหนึ่ง ห้าชั่วโมงกว่าผ่านไปเกือบหกชั่วโมง ได้เวลา landing สุวรรณภูมิแล้ว พอมาถึงโรงแรมเช็คอินเรียบร้อยแล้วสองหมวยก็อยากที่จะมาดูทะเล
ก็เลยพามาเดินทะเลยามเย็น มาถึงโรงแรมนี้ก็คือเกือบจะหกโมงเย็นแล้วนะ บรรยากาศพระอาทิตย์คือกำลังตกเลย ส่วนเยนาก็มาเล่นก่อกองทรายอยู่ตรงนี้คนเดียว มาถึงวันรุ่งขึ้น
ตื่นตอนเช้าเยนาตื่นเช้ามากตื่นมาก็คือยังไม่มีใครตื่นเลย
มาก
น้องเขาก็มาเล่นคนเดียวนะคะ ส่วนตอนนี้ได้เวลาอาหารเช้า สองคนก็เตรียมตัวเรียบร้อยใส่ชุดว่ายน้ำเพื่อจะไปเล่นน้ำเรียบร้อย กินข้าวเช้าเรียบร้อยก็มาลงสระ
และจะพูดย้ำคำว่าเรียบร้อยทำไมสามรอบ
ตอนเช้ายังไม่มีคนเลย สองคนนี้ก็คือสระมีเด็กอยู่สองคนเจียวจ้าวกันแค่นั้น
ทั้ง
แต่พอเวลาสายนิดนึงสักชั่วโมงสองชั่วโมงผ่านไปก็คือเริ่มคนเริ่มเยอะขึ้น อัปป้าก็คือเล่นแต่มือถือนะคะ
อันนี้นก
ที่บอกไปเมื่อสักครู่หนึ่งว่าถ้าเวลาเริ่มสายขึ้นนิดนึงคนก็จะเริ่มลงมาเล่นน้ำกันเยอะขึ้น
สองคนนี้เล่นน้ำกันค่อนข้างนานนะ เกือบเที่ยงแน่
เล่นกันจนแบบว่า
มือเหี่ยว
เหี่ยวมาก หลังจากนั้นก็ได้เวลาออกมาข้างนอกมาหาอาหารกลางวันกินกันที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด แล้วก็น้องๆก็แวะมาเล่นที่ฮาร์เบอร์แลนด์ ที่ฮาร์เบอร์แลนด์ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งจะมีพวกกระดงกระดาษระบายสี สองคนชอบมาก
พวกเราพ่อแม่ก็อยู่กันที่นี่ยาวไปสองชั่วโมงครึ่ง หลังจากนั้นก็ไปหาของหวานทานไม่พลาดแน่นอน
พอตกเย็นเราก็พาไปดูทิฟฟานี่ถือว่าอลังนะ
ถือ
คือชั่วโมงครึ่งนี่คือโชว์ติดๆกันเลยไม่มีพักเบรกอะ คุ้มไหม คุ้มมากนะ
แอบตกใจนิดนึงตอนถ่ายรูปเนี่ยคือ
เราต้องให้ติปอะ ซึ่งเราไม่รู้ไงว่าต้องให้ติป
คือเราถ่ายกับนักแสดงสามคนเราต้องให้ทิปสามคนเลยว่างั้น วันรุ่งขึ้น
อาหารเช้า ใครอยากกินอะไรก็ไปหยิบกัน สองคนนี้ก็อยากกินขนมปัง น้องเขาก็อยากจะหยิบเองก็ปล่อยไป อาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยวันนี้ต้องมีไปหลายที่นะ
ที่แรกเลยประเดิมเลยที่ ปราสาทสัจธรรม บังเอิญมีช้างเดินออกมาพอดี เยนาเยซนก็ตื่นเต้นใหญ่เลยได้ดูแบบ ชิดๆเลย ข้างในถามสวยไหมสวยนะ อลังอยู่ ข้างในก็ยิ่งสวยไปใหญ่เลย คราวก่อนที่เคยมาคือเราไม่ได้เข้ามาในปราสาทไง แต่ว่าครั้งเนี้ยสามีมาด้วยก็อยากจะโชว์ซะหน่อยว่าเมืองไทยก็มีของดีนี่ ออกมาข้างนอกก็เดินวน รอบหนึ่งมีระฆังให้ตี แล้วก็ ข้างนอกมีเรือนะ ให้อาหารปลาได้ด้วย แต่ว่าน้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ข้างนอกก็มีให้อาหารแพะ กลับมาถึงโรงแรม วันนี้เรามีอาหารว่าง ถ้าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะมีหลานกับแม่ของเราเอง จะเดินทางมาพักด้วยกันอีกคืนนึง ก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพ ที่เห็นชุดดำนั่นก็คือหลานนะ ที่จริงเยนาก็ยังว่ายน้ำไม่เป็นนะ แล้วก็หลานชายก็คือก็ว่ายน้ำไม่เป็นกันทั้งคู่ แล้วเยนาก็พยายามจะช่วยพี่เขานะ แล้วก็ต่างคนก็ต่างกระดึบกระดึบกันไป เล่นน้ำสักพักหนึ่งออกไปทานอาหารเย็น อันนี้กลับเข้ามา ไอพี่ชายก็เต้นยึกยักยึกยักน้องหันไปมอง เอ๊ะ พี่ทำอะไร วันต่อมาวันนี้วันสุดท้ายแล้วช่วงเช้าก่อนจะเช็คเอาท์เราก็พาสองคนมาเดินชายหาด เพราะว่ามีคนเขาเล่นว่าวแล้วเยนาเห็นก็บอกว่าหนูอยากเล่นบ้าง หลังจากนั้นก็เดินทางกลับกทม อันนี้หลังจากกลับมาแล้วนะคะ
แวะ
ฮาร์เบอร์แลนด์เหมือนเดิม